Infinite power.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกี้ที่ช่อง เอ็กซ์ เอส Channel อีกแล้วค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะกี้ก็ยังอยู่กับพี่อ้วนdualtronthailand นะคะ หลังจากที่กี้ลงคลิปที่ทีมงานของกี้เอา surron นะคะ ไปขึ้นเขาไผ่กับพี่อ้วนมานะคะ ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะค่ะ เกี่ยวกับเจ้า surron นะคะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆเขาถามเข้ามาค่ะ ว่าเจ้า surron คันนี้นะคะ เป็นอะไรนะคะ เป็นจักรยานหรือเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกับพี่อ้วนค่ะ พี่อ้วนคะ surron เนี่ยนะคะ ตกลงแล้วมันเป็นอะไรคะพี่อ้วน
จริงๆแล้วมันเป็น e-bike นะครับ มันเป็นรถ e-bike ที่มันเป็น ถามว่าเป็นจักรยานได้ไหม มันก็มี option นะ มี option ที่เป็นเป็นเป็นสามารถเป็นตัวปั่นได้ด้วย
อืมค่ะ
อืม แล้วก็มันก็ดูเหมือนมอไซค์เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นได้ทั้งสองอย่าง แล้วแต่แล้วแต่เราเราเราจะมองให้ว่าให้มันเป็นมอไซค์หรือว่าเป็นจักรยาน
ค่ะ พี่อ้วนคะแล้ว surron เนี่ยค่ะ มีทั้งหมดกี่รุ่นคะ
surron ก็จะถ้าตัวนี้จะโมเดลนี้เลย แล้วก็รูปร่างแบบนี้เลย จะแบ่งเป็นสองรุ่น ก็คือรุ่น
ค่ะ
Surron S เอ่อ Surron S เนี่ยจะ สี่สิบแปด โวลต์
ค่ะ
ส่วน SUR-RON X เนี่ย อย่างตัวเนี้ยเลยเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
หกสิบ โวลต์
อืมค่ะ พี่อ้วนคะแล้วรุ่นที่ทีมงานของกี้เอาไปขึ้นเขาไผ่กับพี่อ้วนมาเป็นรุ่นไหนคะ
ตัวนั้นจะเป็น surronX
Surron X
ตัวตัว หกสิบ โวลต์
อืมค่ะ เดี๋ยวกี้จะรบกวนให้พี่อ้วนช่วยบอกหน่อยค่ะว่า surron X ที่ทีมงานกี้เอาไปขึ้นเขาไผ่มา มีสเปคเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Infinite power.
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสเปคของ surron X ที่ทีมงานของกี้เอาไปขึ้นเขาไผ่มานะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่อ้วนคะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าสเปคของ surron X เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างในตัวนี้เนี่ย ส่วนประกอบมันคือมอเตอร์ สามพัน วัตต์ แล้วมีแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบ โวลต์ สามสิบสอง แอมป์
ค่ะพี่อ้วน
อืม
พี่อ้วนคะแล้วถ้ามอเตอร์ขนาดนี้ทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ความเร็วจะอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดสิบห้า บวกลบ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักคนขี่
อืม ค่ะ ตัวนี้แบตเตอรี่สามสิบเท่าไหร่นะคะพี่อ้วน
สามสิบสอง แอมป์
ค่ะทำระยะทางได้ประมาณเท่าไหร่
ระยะทาง แปดสิบ โลบวกลบ
อื
ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
มไป ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้
ของผู้ขับขี่เหมือนกันใช่การใช้ความเร็วก็มีผลกับระยะทาง
ค่ะ ค่ะ ส่วนโช้คด้านหน้าเป็นยังไงคะพี่อ้วน
ส่วนช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นโช้คหัวกลับเป็น upside down ซึ่งสามารถ ปรับ rebound ได้ปรับ preload ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ปรับค่าน้ำหนักด้วยด้วย pressure ของลมได้ซึ่งซึ่งสามารถ ค่อนข้างให้มาค่อนข้างครบเลยช่วงช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างดี
ค่ะ ด้านหลังเป็นยังไงคะพี่อ้วน
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสามารถปรับได้เหมือนกันปรับ rebound ปรับ preload
ค่ะ
ได้ปรับค่าสปริงได้
ค่ะพี่อ้วน
ปรับค่าความแข็งสปริงได้ก็ให้มาอุปกรณ์ค่อนข้างจะพรีเมียม
อืมค่ะ
ส่วนในในในเรื่องล้อขนาดล้อด้านหน้าและด้านหลังนี่จะให้ล้อขนาดสิบเก้านิ้ว
อืม
สเตอร์นี่จะให้มาสี่สิบแปดฟัน
ค่ะ
อ่าใช้โซ่เบอร์สี่สองศูนย์
อืมค่ะพี่อ้วน
อืมส่วนส่วนเฟรมเนี่ย เฟรมเฟรมตัวถังของ Surron เนี่ยค่อนข้างจะออกแบบมาเป็นอลูมิเนียมแบบเบามากแข็งแรงแล้วก็เน้นเน้นเบา
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักรวมตัวรถเนี่ยแค่ ห้าสิบโลนะ
ห้าสิบโล
น้ำหนักรวมแบตห้าสิบโลเองแล้วเฟรมเนี่ยน้ำหนักแค่เฟรมอย่างเดียวเนี่ยน่าจะประมาณเจ็ดโลครึ่ง ซึ่งเบามากเลย
อ๋อ ก็ถือว่าเบาอยู่นะคะพี่อ้วนสำหรับรถที่มีขนาดขนาดนี้นะคะ
ใช่ถ้ารถเบาเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าการขี่ enduro หรือว่าเข้าป่าเนี่ยรถเบาก็จะได้ ได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนัก
ค่ะ
Infinite power.
พี่อ้วนคะและหลังจากที่พี่อ้วนเอา SURRON X ไปขึ้นเขาไผ่มามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออเดี๋ยวต้องกล่าวนิดนึงว่าไอ สถานที่ที่ไปเนี่ยเออเขาไผ่เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ เอ่อมอเตอร์ไซค์ enduro เขาไปเขาไปซ้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางตรงนั้นมันค่อนข้างจะแบบ
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆว่ามันค่อนข้างจะวิบากนะมันก็เหมือนกับ enduro ก็สามารถไปได้
อืมค่ะ
เราก็เลยอยากจะไปลองดูว่าเออเจ้าตัวเนี้ยประสิทธิภาพมันจะสามารถไปกับเขาได้ไหมทั้งทั้งที่ว่าทางเส้นทางตรงนั้นมันค่อนข้างจะเป็นทางชัน
ค่ะพี่อ้วน
เออทางขรุขระมันจะมีหลายเส้นทางให้เลือกเลยเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีทั้งดินดินทรายดินดินฟุกเยอะๆเลยแล้วก็เป็นเป็นโคลนเป็นดินเป็นทางเนินลงเนินซึ่งเป็นทางขึ้นเขาเลยมันบอกว่ามันก็สามารถทำได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อทำได้ดีนะมันสามารถจะไปกับเขาได้เนี่ยมันเราก็เลยรู้ว่า
ค่ะ
เอ่อเจ้า surron เนี่ยมันมันสามารถตอบสนองในเรื่องของขึ้นทางชันได้ได้ดีมาก
ค่ะพี่อ้วนก็ถือว่ามันลุยได้ทุกเส้นทางเลยนะคะ
ใช่มันมันไปได้หมดเลยเนาะจากการที่เอ่อวันนั้นเอา surron ไปสองคันแล้วตามรถ enduro เนี่ยก็รู้สึกว่า เอ่อเขาไปไหนเราก็ไปได้ไม่ได้เป็น
ค่ะพี่อ้วน
ภาระกับรถ enduro นะ มันเราก็สามารถไปได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยด้วยขนาดและน้ำหนักมันอาจจะเอ่อมันมีน้ำหนักที่ไม่มาก
อืม
มันเลยเป็นจุดข้อได้เปรียบสำหรับคนที่ชอบอยากเข้าป่า
อืม อืม
แต่อยากได้ใช้รถที่มันควบคุมง่าย
ค่ะก็ถือ
ไม่ต้องแบกน้ำหนักแบบร้อยกว่าโลไงแบกน้ำหนักแค่ห้าสิบโลเนี้ยก็สามารถเที่ยวป่าได้
ค่ะพี่อ้วน ค่ะพอพี่อ้วนพูดมานะคะก็ถือว่าน่าสนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆนะถ้ากี้ขาหายนะคะกี้อาจจะให้พี่อ้วนพาไปเข้าป่าอีกรอบนึงค่ะเอาไว้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกี้จะเอาคลิปมาแชร์กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะกี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากพี่อ้วนมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลของเจ้า SURRON X คันนี้นะคะเพื่อนๆคะถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสนใจเกี่ยวกับเจ้า SURRON X นี้นะคะหรือว่าอยากจะลองก็มาที่ร้าน dualtronthailand ได้นะคะข้อมูลของร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะกี้กับพี่อ้วนคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Infinite power.